เอาละค่ะวันนี้นะครับเป็นฤกษ์งามยามดีสุดๆไปเลย เราจะมา react เพลง T-pop นะคะ โดยวันนี้ยาวๆเลย 3 วง ไม่ว่าจะเป็น 4EVE PIXXIE แล้วก็ VIIS นะคะ โดยเราจะไปที่เพลงแรกเลย FEAT
เป็นสิวมิหายสักที
เออทำไมอ่ะ
ล้างหน้าสะอาดล้ำลึกด้วย Neutrogena Deep Clean
แป๊บหนึ่งนะ Are you ready? Oh, and go. รูปปั้นมาก เหมือนเทพธิดากรีกอียิปต์สักอย่าง อยู่ในพิพิธภัณฑ์ด้วย อุ้ยชุดนี้สวยจัง อุ้ยอวงการสุดๆ อ๋อ อิงโก้ ชุดนี้แบบเปรี้ยวมากเลยอ่ะ ชุดปลาหมึก เลิศอ่ะ ชอบชุดนี้มันมีความ mermaid มันมีแบบความเป็นใต้ทะเลสุดๆไปเลย เลิศ ก้นกระดกสุดๆ ไปพิมมา โอ้ย แอนละแนงสุดๆ แล้วไม่ร้อนเหรอหนูไปอยู่กลางแดดอะไรอย่างนั้นนะ โอ้ติดหูแน่เลยอ่ะ พิกซี่ชอบทำเพลงออกมาแล้วติดหู เออ อ๋อ เทพธิดาที่แบบว่า เกี่ยวกับด้ายแดงอ่ะ ใช่ป่าวะ ชอบชุดเซตนี้มาก เลิศใช้ผ้าด้วย เลิศ อ่ะ ขอพูดก่อน เอ้า ไม่คุยกับกล้อง คือ PIXXIE เนี่ยเขามีเอกลักษณ์ เราต้องบอกอย่างนี้ ทุกเพลงทุกท่าที่เขาปล่อยออกมา คือคนต้องจำได้เท่านั้น แล้วมันเลิศ เลิศจริงๆ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เพลงที่2 VIIS Mirror Mirror Snow White เหรอ เลิศอะมีความอารมณ์แบบ fairy แต่ VIIS มันก็แปลว่าเวทมนต์ไหมอะ ชอบอะชุดนี้ชุดขาวสวยนะ พอดูมาเป็นชุดดำเนี่ยมันตัดกัน มันให้อารมณ์ที่ความแบบแตกต่างสุดๆ ก็คือใช้สถานที่ ABAC จนคุ้มถ่ายทุกมุม แอนละแนงสุดๆ เมื่อกี้ PIXXIE เล่นผ้า VIIS เล่นกระจกค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะลูกนะครูจะ react จบละ
แค่นี้ใจก็คงจะคิดได้ฉันก็จะให้เวลาไม่เข้าใจก็ไม่ต้องทักมา และไม่มีใครเปลี่ยนฉันได้
ยังมาไม่ครบใช่ไหม ก้นกระดกสุดๆ โหมุมกล้องอ่ะ แล้วไฟอ่ะ ชอบ location นี้มากเลย มาครบยัง เลิศ แป๊บหนึ่งอะ เอาละค่ะมาถึงเพลงสุดท้ายนะคะเพิ่งสอนนักเรียนเสร็จสดๆร้อนๆเลยค่ะก็เลย มา react กันต่อนะคะ เมื่อกี้ react แล้วก็ถึงคาบเรียนพอดีนะคะก็เลยไปสอนนักเรียนมาก่อนเนาะ เรามาถึงเพลงสุดท้ายของ 4EVE Situationship นะฮะเอ้าเน็ตหลุด แป๊บนึงนะทุกคนอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะขอเชื่อมเน็ตแป๊บนึง โอเค มาแล้วจ้า ปึ๊บ Situation ไหนอะ Situationship เอ้า อีห่า ออกมาแล้ว
ถูกสุดเที่ยงคืนถึงตี 2ที่ Shopee 66ช็อปสินค้าลดสูงสุด 70%บน Shopee ราคาดีแบบนี้ 2 ชั่วโมงเท่านั้น
เจฮันน่าสวยจัง ไวฟ์ดีมากเลยอ่ะ มีความญี่ปุ่นเนาะ Japanese
นี่เราแค่คุย
ชิบูย่าไหม
หรือว่าอะไร ที่ doing this doing that อยู่ด้วยกันมากเกินไปไหม You on my mind ฉันเริ่มจะคิดว่าจะคิดเริ่มจะสงสัย What about you? What about me? มีแต่คำถาม you so unclear ตามไปคอยดูเธอก็ทำเนียนทำ ใจฉันมาวนตลอดแล้วอย่างเงี้ยต้อง what to do เวลาใครถามก็ตอบไม่ถูกบอกฉันมาสิ what you gonna do situation I don't know you tell me สถานะเรายังมันไม่ชัดเจน
สวยอ่ะญี่ปุ่นมาก
situation I don't know
ชอบอ่ะ
what are we อย่าให้มันต้องคือ complicated เธอบอกมาเดี๋ยวนี้นะ you
เออแอนละแนงไปอีกก้นกระดกวงที่3
Situationship ฉันรู้ว่าเธอชอบทำอะไรไม่ชอบอะไร and you know my เธอเข้ามาทุกนาทีและฉันคิดถึงเธอ all the time แต่ทุกคำมันแปลว่าไงรักของเรามันคืออะไร
ดีมาก
I do not have a clue. What about you? What about me? มีแต่คำถาม you so unclear ตอนไม่เคยดูเธอก็ทำเนียนทำใจฉันว่าวุ่นตลอดแล้วอย่างเงี้ยต้อง what to do เวลาใครถามก็ตอบไม่ถูกบอกฉันมาสิ
ชอบซีนตู้เกมนี้จังเลย
what you gonna do situation I don't know
เลิศ
you tell me สถานะเรายังมันไม่ชัดเจน
เออ
situation I don't know what are we
I don't know
อย่าให้มันต้อง complicated เธอบอกมาเดี๋ยวนี้นะ you
แอนละแนงไป
Situationship. แล้วอย่างเงี้ยต้อง what to do เวลาใครถามก็ตอบไม่ถูกบอกฉันมาสิ what you gonna do situation
เออ situationship ก็เตะแม่งไปเลย
I don't know you tell me ตอนนั้นเรายังมันไม่ชัดเจน situation I don't know what are we อย่าให้มันต้อง
ฉันจะวอไอหนีตลอดเลยอะ
complicated เธอบอกมาเดี๋ยวนี้นะ you Situationship. เธอบอกมาเดี๋ยวนี้นะ you
ไว้ดีมาก
บอกกันมาเดี๋ยวนี้นะ you
โอ้ยเลิศอะ มีความ How Sweet Sticker โอเค ก็คือเราจะมา recap รวมๆทั้ง3วงเลย ถือว่าเป็นก้าวอีกก้าวหนึ่งของวงการ T-pop นะคะ ก็คือแบบว่าอยากให้คนไทยเนี่ยช่วยกันสนับสนุนเนาะ เพื่อการต่อยอดในอนาคตไม่ว่าจะเป็น วงไหนๆก็แต่ไม่ว่าจะเป็น VIIS อาราล่าหรือใครก็ได้ที่ไม่ได้กล่าวถึงบัส ทุกอยากให้ช่วยกัน support น้องๆนะคะ เพราะว่า เขาก็พยายามที่จะทำผลงานออกมาเพื่อให้ถูกใจเราทุกคน แต่ก็มันก็ไม่100%หรอก แต่เราอะในฐานะคนดูก็อยากจะเป็นแรง support ให้วงการ T-Pop นะคะ ไป ต่อได้อีก ทะลุเพดานไปเลย โอเค ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย ไปสอนต่อละ